เรื่องราวที่น่ายินดีนะคะของคุณแม่คนนี้เลย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ที่ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ เวลา เก้าโมงเก้านาทีนะคะ ก็ได้เลิกคลอดลูกสาวคนที่สองเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตั้งชื่อว่าน้องจาย่าเป็นไง น่ารักมาก
ครับ
แล้วดูนี่คือภาพแบบเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากครบสี่คนเลย คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกทั้งสองคนนะคะ ก็เข้าไปอยู่ในห้องด้วย แล้วก็ถ่ายรูปโมเมนต์ให้เราได้เห็นกันแบบฉ่ำๆเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องราวดีๆอย่างนี้ ฝั่งคุณพ่อยิวเองก็มีการโพสต์รูปนะคะ ลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะ พร้อมเขียนข้อความว่าขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราเจอกัน ขอบครัวเอ่อครอบครัวยิวเจนนะคะ ขอโทษด้วย ครอบครัวยิวเจน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แม่และน้องแข็งแรงมากๆ ทุกคนสุดยอดมากๆ ขอบคุณพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่ดูแลคุณแม่เจนและน้องอย่างดีที่สุดเลย สุดยอดมากๆเลยครับ นี่อันนี้เป็นโมเมนต์ตอนที่แบบอยู่ในห้องคลอดแล้วแบบเอ็นดูมาก แล้วคุณพ่อยิวก็ปลื้มปิ่มน้ำตาจะไหล
ครับ
ได้เข้าไปอยู่ในอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สำคัญ แล้วก็อุ้มน้องยูจินแบบอุ้ยรอดูน้องได้จะจะได้เจอหน้าน้องสาวอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วก็นี่ภาพอย่างที่เห็นเลยน่ารักมาก
เกิดเวลา เก้าจุดเก้านาฬิกานะครับวันที่
นี่
ยี่สิบสอง
นี่ไง
แล้วหน้าคือเป๊ะมากหน้ายูจินตอนเพิ่งเกิดเลยอะ
อย่าร้องลูกอย่าร้อง
ใช่
ดูตา
เป๊ะมาก
โอเคค่ะ ป๊าป๊าขอถ่ายเขากับลูกนี่นะ มาถ่ายเจนนี่กับน้องให้ลูก
หน้าเหมือนกันมากเนาะพี่ต้น
น่ารักมาก
ใช่คือแบบน้องยูจีนน้องจาย่าคือหน้าเหมือนกันเป๊ะแบบถอดแบบกันมาเลยคือแก้มยุ้ยเหมือนกันเลยคือเห็นเลยรู้เลยรู้รู้เลยว่าแบบโหได้กันแบบถอดแบบกันมาเต็มๆคุณพี่กับคุณน้องโอ้โหเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ด้วย เพราะว่าพอหลังจากลงภาพใน Facebook ไปก็มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันมากมายเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูรอดูกันว่าแบบเราจะได้เห็นความน่ารักอะไรอีก แต่เชื่อว่าโมเมนต์จะต้องเยอะมากๆแน่ๆเลย เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบเห่อลูกนิดนึงเนาะพี่ต้นจ๋าแบบโอ๊ยแล้วน้องยูจินเชื่อว่าน้องก็ต้องหลงน้องสาวคนนี้เหมือนกัน เป็นเจเจและนี่ดูสิโอ้โหยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ คุณแม่คนสวย